ก็มาโชว์การเล่น step ซิลแบบใน step แบบ rank ไม่ค่อยเยอะนะครับ9ดาว10ดาวคอนต้นนะครับก็ตอนนี้ก็น่าจะเป็นคอนต้นนะครับ ก็มาเล่นแบบชิวๆอ่ะเดี๋ยววันนี้พี่จะเก็บในส้มทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ย พี่ยังไม่ ขึ้นโคตรยากเลยเจอทีม bot นะครับเราสุ่มมาเราเจอแต่ไอ้พวกกดสุ่มทีมอ่ะ เฮ้ยแพ้ได้นะเนี่ยว่าไป ไม่ใช่ว่าแพ้ไม่ได้นะแพ้ได้นะ ถ้าไปแจกอ่ะ เกมนำก็จริงนะแต่ว่าถ้าไปแบบโดนทีละตัวแม่งสู้ไม่ได้นะเว้ย เมดอะตัวดีห้ามโดน เปิดมึงต้องมีคนตามอะ carry มันไม่ยอมตามอะ carry มันต้องไปเล่นกับเพื่อนอะ เอาละโดนแล้วเนี่ย รอดู carry สวย ได้สองแต่เราช็อตนี้เราต้องเอา dark นะครับ ตอนนี้ต้องเอา dark เพราะว่าไปเล่นไม่ได้ ไอ้เหี้ยได้หนึ่งนี่หว่านึกว่าได้สอง เดี๋ยวว่า เดินมาเช็ค dark คุณรั่วเลยนะ มันตี4 วิว่ะ carry ต้องมาเล่นอะไม่ถ้า carry ไม่มาเล่นทีมเล่นไม่ได้ carry ต้องมาเล่น รอ carry ก่อน ไอ้แบทแมนมันทำคลิปบอลไหมวะ เนี่ยมันตายอีกแล้ว ขึ้นไม่ได้หรอกมันตายทีละตัว carry ต้องมาเล่นอะ ต้องมาต้องมาเล่นอะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
งั้นมึงต้องมาออกมาเล่นกัน กูเปิดให้ไหม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาดิ กูเปิดให้แล้วตัวนึงน่ะ โอ้ไอ้เหี้ยทีมไม่มา ทีมมันไม่มาเล่นน่ะ อะไรเนี่ย เอามันดิเป็นตัวเดียวมันล้ม ไอ้มูหลาดยังดันบนอยู่นะ จบแล้วเนี่ย ไม่มันไม่มาเล่นพี่เล่นคนเดียวแม่งก็คิวไม่ได้คิวได้อยู่ตัวหนึ่งสองตัวนะ มูลาดเดี๋ยวแบบแทบไม่มีประโยชน์เลย จริงๆมูลาดตอนนี้แทบไม่มีประโยชน์เลย แค่บอกว่าเล่นมูลาดเล่นตัวเก่งๆต้นตัวโกงมันจะเก่งวะกูก็ไม่เห็นมันจะเก่งเหมือนกันนะ เล่นมาก็เอามาให้ทีมแบ่งกันนะ มูลาดฟอร์เรนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย แก๊กบอทอสอย่างเงี้ย เอนโซอย่างเงี้ยพออยู่ฝั่งเราไม่โคตรคอกเลยดิ ไม่พออยู่ฝั่งเราแม่งโคตรคอกเลยพออยู่ฝั่งตรงข้ามแม่งเก่งใช่ไหม อันนี้มันตกมันเหลือ8-9 ดาวปกติพี่40 ดาวไปแล้วนะพี่เล่นแม่งแพ้ damage ก็ 20% ครับ เนี่ยมูลาดอะไม่ได้เรื่องเลยจริงๆกูเจอมูลาดไม่ค่อยได้เรื่องเลย ไอ้เหี้ย ดีโมตอนแม่งเล่นได้ ตอนนี้พระเจ้าบอกอะไรบอก50ฝั่งตรงข้ามก็แรงเราดาวก็พอๆกันแหละครับมันก็ เป็นไงไม่ส้มปะอะ มูลาดไม่ส้ม <laughs> ไอ้มูลาดไม่ส้มไม่เล่นมูลาดไม่ส้ม ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไม่รู้จะเก็บไม่ส้มทันไหมเนี่ย เนี่ยมันส้มมัน 5,160 อ่ะตอนแรกพี่แต้ม 5,000 แล้วเว้ยพี่เล่นแพ้ แต้ม 5,000 แล้วตอนแรกอ่ะ